One, two, three, four. <laughs> ฟาวเอาใหม่ เอาใหม่ ไม่ได้ นั่งดีๆ นั่งดีๆ ลูกไม่ให้ไม่ให้กระดุกกระดิก เอานั่งดีๆ เอาใหม่ Are you ready?
Yeah.
เอามือออก เอาขา เอาขาชิดกัน เอามืออ่ะ Are you ready?
Yeah.
One, two, three. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen ไม่ได้ ลืมตาแล้ว เอาใหม่ นับหนึ่งใหม่ ไม่ให้ลืมตาจนกว่าจะถึง twenty โอเค เอาใหม่ เอามือออก เอา เอา เอาไอรอนแมนออก นั่งดีๆ Are you ready?
Yeah.
One, two, three. One, two. เขาไม่ให้กระดุกกระดิกแค่นั่งนิ่งๆ เอานั่งนิ่งๆอ่ะมานับภาษาไทยก็ได้อ่ะนับนับภาษาไทยอ่ะนั่งนั่งนิ่งๆหนึ่ง
One, two, three.
One, two น่ะไม่ได้แล้วไม่นั่งนิ่งๆอ่ะเขาให้นั่งนิ่งๆนี่อย่างนั้นไม่ใช่นั่งสมาธิ เอาใหม่ เอาใหม่ Are you ready? <laughs> Are you ready? เคน you จะได้ดู iPad ไหมเนี่ย นั่งดีๆ นั่งเดี๋ยวหัดนั่งเดี๋ยวเอามือประสานกันเนี่ยนั่งสมาธิน่ะ นั่งหลังตรง นั่งนิ่งๆ One, two,
Six.
three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
นั่งสมาธิ
เจ็ด
มันไม่ได้สักทีนะอย่างนี้น่ะ
นะ
นั่งใหม่ นั่งสมาธิใหม่ คุณครูสอนแบบนี้เหรอ นั่งสมาธินั่น นั่งใหม่ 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 งั้นไม่ได้ดู ไอแพด นะลูก เอาใหม่ เอาอันนี้เอาจริงๆนะ เอาจริง
นักมามา